สวัสดีค่ะ
สวัสดี นี่คือรายการ
ปากหวานก้นเปรี้ยว พี่พี่คะ
ค่ะ
คุณผู้ชายทางบ้านเขาถามมาค่ะว่าทำไมเวลาที่เขาเนี่ยแอบไปทำอะไรแบบไม่อยากให้เรารู้อะค่ะไม่บอกเราก่อน
อืม
แต่เราเนี่ยผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็ต้องแบบรู้ทันได้ตลอดเลยเดาได้ตลอดเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเงี้ยค่ะ
พี่จะบอกให้ว่าผู้หญิงอย่างเรามีองค์ค่ะ
อื
เออ
ม
เข้าแล้วโอ้ยเออเอาไปเลย
โอ้ ย
ไม่ใช่
รู้รู้จักชาย
อย่างนั้ น
อะไรเอาไม่ใช่
เขาเรียกว่ามีดอลลาร์ค่ะ
โอ้
โอ้พอกันเลยค่ะ เขาเรียกว่ามีเซนส์ใช่ไหมคะ สัมผัสที่หก
ถูกค่ะ
แล้วมันก็มักจะถูกเสมอร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่า
ใช่
อืม แม่นหรือไม่
ใช่
ใช
แม่น
ใช่ค่ะแม่นหรือไม่แม่น
่ทูบก็กลิ่นเดิม
หนึ่งทุ่มวันจันทร์เจอกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองลองดูหน่อยสิ
อ่าโทรไปเลยโทรไปเลย
ให้สำเร็จด้วยสำเร็จ
อ่า